สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลิฟทีวีครับช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับสุพรรณ์ โสนชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับ เคยคิดไหมว่าในชีวิตนี้นะครับเราจะเป็นคนป่วย โดยเฉพาะคนที่มีความรู้ในเรื่องของ ยา สมุนไพร และก็แผนปัจจุบัน นะฮะ วันนี้ครับผู้ที่มาให้สัมภาษณ์กับเรานะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของตัวยาสมุนไพรและก็ตัวยาแผนปัจจุบันด้วยเพราะท่านจบ เภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะครับแต่ ไปอย่างไรมาอย่างไรถึงได้มารู้จักกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมและวันนี้ครับท่านเป็นเจ้าของ center จังหวัดกำแพงเพชรด้วย พร้อมที่จะมาให้ความรู้พร้อมที่จะมาให้ความกระจ่างกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมว่าทำอย่างไรท่านถึงคิดที่จะเปิดเป็นศูนย์และทำอย่างไรท่านมีความรู้ในเรื่องของแพทย์แผนไทยอยู่แล้วนะครับ ท่านตัดสินใจมาเปิดเป็นศูนย์ขยายงานนะครับเป็น center ของบริษัทเลิฟยูประเทศไทยจำหน่ายยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมได้อย่างไรวันนี้ตัวจริงเสียงจริงรอเราอยู่แล้วพบกับท่านได้เลยครับคุณหมอเสริมบุญโฮมครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมพูดไม่ผิดนะครับ จบแพทย์แผน
แผนไทยครับ
แผนไทยคือเภสัชกรรมแพทย์แผนการแพทย์แผนไทย
ครับเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยครับ
ครับเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะครับคุณผู้ชมครับคุณหมอคุณหมอปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุห้าสิบแปดปีครับ
ห้าสิบแปดปีโอ้โหผมเพิ่งห่างกันเยอะมากนะครับห่างกันเยอะมากอายุแต่หน้าตาใกล้เคียงกันแล้วนะ
ครับ ครับ
นะครับคุณหมอจบเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้คุณหมอภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรเลย
อยู่ ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ที่กำแพงเพชรเลยอยู่ในอำเภอเมืองเลยใช่ไหมครับ
นะครับในอำเภอเมืองเลยครับ
คุณหมอครับเป็นแพทย์แผนไทยนี่นะฮะการแพทย์แผนไทยคือปกติก็รู้จักในเรื่องของสมุนไพรอยู่แล้ว
สมุนไพรครับ
นะสมุนไพรดีมากๆเลย
ดีมากครับ
เห็นบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเป็นอะไรมาก่อนครับ
สุขภาพแต่ก่อนก็เป็นไมเกรนนะครับมีปวดหัว
ไมเกรนนี่แกปวดหัวปวดหัวหนักไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ครับ ปวดหัวหนักหนักหนักท้ายทอยหนักทั้งทั้งศีรษะทั้งหมดเลยฮะ
ครับ มากๆเลย
มากๆเลยครับแล้วก็มีริดสีดวงทวารด้วยนะครับ
ครับ ริดสีดวงทวารโอ้โหเป็นโรคที่ฮิตเหมือนกันนะคุณหมอนะ
ครับ ครับฮิตเหมือนกันที่
ริดสีดวงทวารเป็นไมเกรนไมเกรนหนักที่สุดขนาดไหนครับคุณหมอครับ
หนักก็ปวดหัวครับปวดหัวแบบนอนไม่หลับเลยฮะ
ปวดหัวถึงกับนอนไม่หลับเลย
ครับคือเป็นแบบ ศึกษาเรื่องยามาในแบบ
ทุกอย่างเลย
เราใช้ครับเดี๋ยวเราแบบเชิงท่องจำหรืออะไรฮะอย่างสมุนไพรืใช้ความจำมากๆแล้วก็
กับอ ม กับมันก็เลย
ฮะแล้วก็
ทำให้เส้นเลือดของเราอาจจะ
ครับ
ทำงานหนักเกินไปแล้วก็ปวด
ครับผม ครับ
เป็นอย่างนี้กี่ปีครับคุณหมอครับ
ประมาณห้าปี
โอ้
ห้าปีครับฤทธิ์สีดวงทวารนี่ก็ประมาณแปดปี
ห้าปีเลยเหรอ ริดสีดวงทวารแปดปี
ครับ
ตัวไหนรุนแรงกว่ากัน
ตัวรุนแรงก็คือริดสีดวงทวารเพราะว่าเวลาถ่ายอุจจาระมันจะมีเลือดไหลออกมา
ริดสีดวงทวาร มีเลือดตลอดทำให้รำคาญ
ครับถ้า ครับถ้าทานของแสลงก็จะมีเลือดออก
กับทรมานมากเอ๊ะคุณหมอก่อนหน้านั้นรักษาอย่างไรครับ
นะครับ รักษาก็คือ ซื้อยาเจ้าอื่นหมออื่นมาทานบ้าง
ครับ
นะครับทั้งยาหม้อและ ทั้งยาสำเร็จรูปตามร้านขายยา
ครับ
แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็
ครับ
ว่านต่างๆที่มีอยู่ในป่าในเขาเนี่ยเอาเอามา
ที่ตัวเองมีความรู้
ครับ
ตัวเองก็เอามาตามประสบการณ์ที่ตัวเองเรียนมานี่แหละ
ฮะ ครับผมตาม
ก็มาทำ
ครับตามตำรับแผนโบราณแล้วก็
คุณหมอโทษนะปรุงเองไหม
ปรุงเองครับ
ปรุงเองด้วยนะครับนี่คือ
ครับ
นี่คือเภสัชกรรมการแพทย์แผนไทยนะคุณผู้ชมครับคุณหมอเสริมเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการแพทย์แผนไทยด้วยนะฮะปรุงเองดูแลเองรักษาตัวเอง
ครับ
แล้วอาการไม่ดีขึ้นเหรอ
อาการมันก็ดีขึ้นมันก็หายไปชั่วระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นใหม่
ส่งส่งสุดๆอืมหายไป
ครับผม ครับ
เราได้อะไรเข้าไปเสริมมันก็มาใหม่
ครับผม
นั่นคือทั้งไมเกรนแล้วก็ริดสีดวงทวาร
ครับมันมันหายไม่ขาด
หายไม่ขาดสักที
ครับ
คุณหมอทำอย่างไรมาอย่างไรถึงได้มารู้จักตัวยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม
คือ มีคนแนะนำมานะครับแนะนำมาดูตามปกติผม
ครับ
ก็มีตำราจีนอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ก็ก็เคยศึกษาอยู่แล้วกับตำราจีนสมุนไพรจีนรู้จักอยู่แล้วครับ
ครับ ครับครับรู้จักอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ มันเป็นสูตรยาที่ใช้วัตถุดิบแพงมาก
ครับ
ครับยาสูตรตำรับลับของฮ่องเต้ฮะมันก็
คือคือรู้อยู่แล้วล่ะแต่เราไม่สามารถที่จะนำพาได้เพราะว่ามันแพงมาก
รู้อยู่แล้ว ครับเราไม่ ครับไม่มีความสามารถที่จะซื้อมาปรุงครับครับวัตถุดิบก็แพง
ๆครับ เอาละเมื่อมีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรจีนนะครับแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรไทยด้วยนะครับ
ครับ
เป็นทุนเดิมแล้วก็เป็นคนปรุงยาด้วย
ครับ
แต่ในส่วนของยาน้ำสมุนไพรจีนเนี่ยแสดงว่าพอเขามาแนะนำคุณหมอนี่มีความมีความรู้ดังนี้อยู่แล้วก็คืออยากจะลองเลย
ครับผม อยากจะลองดู
ครับ
แล้วก็ ผู้ปรุงยาน้ำหัวลักสมุนไพรฮั้วลักเซียมแล้วก็หนึ่งเป็นเภสัชกรรมเหมือนกันอย่างคุณหมอณรงค์
ครับ ครับอืมก็จะรู้จักกัน
ครับทั้งแผนไทยแล้วก็แผนจีนแผนจีนด้วยนะครับย่อม
แผนจีน กับตัวนี้คือโดยส่วนตัวนี้รู้จักกัน
ครับย่อมย่อมเข้าใจในเรื่อง
ย่อมเข้าใจในเรื่องนี้ดี
ครับผม
กับคุณหมอเอาไปทดลองทานเนี่ยกี่วันถึงรู้ว่าตัวเองเริ่มที่จะมีอาการดีขึ้น
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียวเองเหรอคุณหมอ
อาทิตย์เดียวครับ
ทานเยอะไหมคุณหมอวิธีทานทานคุณหมอ
ก็ทานประมาณครึ่ง ครึ่งแก้วนะฮะ
ครึ่งครึ่งแก้วนี้นะครับ
ประมาณครับประมาณครึ่ง
ประมาณครึ่งแก้วนะคุณผู้ชมครับประมาณครึ่งแก้ววันละกี่มื้อครับคุณหมอครับ
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็นเท่านั้นเอง
เช้าเย็น
เช้าเย็นวันวันละสองครั้ง
ครับ
วันละสองมื้อนั่นเอง
ครับผม
มื้อละครึ่งแก้ว
ครับ
อาการเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นยังไงครับคุณหมอไมเกรน
ดีขึ้นนี่ เราจะจำไม่ได้ว่าเราหายวันไหน
เอา
ว่าเราดีวันไหน
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะฮะมีอย่างนี้ด้วย
ครับ โรคโรคริดสีดวงทวารเราจะจำไม่ได้ว่าเราหาย
ไม่รู้ว่าเพราะไม่ได้สังเกต
ไม่รู้ ไม่ได้สังเกตคือ คือนานๆมาถ่ายอุจจาระมันมันจะไม่เห็นเลือดไหลไม่ไม่มีเลือดไหลครับ
ครับ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย แล้วแล้วคุณหมอกี่วันได้มารู้อาการตัวเองคือคือสังเกตเห็นว่าเมื่อก่อนไม่สังเกตว่ามันจะดีขึ้นแต่พอมาสังเกตเนี่ยมันใช้เวลากี่กี่เดือนถึงถึง
ครับสัง สังเกตได้ก็ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
มาทานของแสลงที่ว่าของแสลงอาหารเช่น
ครับ
ผัดเผ็ดกบ
อ่าไอ้พวกอ่าไอ้พวกที่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ปลาไหลอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่มีเลือดไหลออกมา ของแสลงฮะ
เป็นของแสลงที่จะทำให้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาใหม่
ครับ ครับของที่มีกลิ่นคาวมากๆนะฮะแล้วมันไม่มีเลือดไหลออกมา
ครับ โอ
ครับไม่มี
้ นั่นก็คือว่าไปทานของแสลงแล้วอาการที่เลือดไหลมันไม่มีไงครับคุณผู้ชมครับก็เลยมาสังเกตตัวเอง
ครับผม
แล้วไมเกรนนี่กี่วันอาการดีขึ้น
ไมไมเกรนนี่มัน <coughs> ทานเข้าไปไม่ไม่ถึงสามสิบนาทีจะรู้เรื่อง
โอ้โห
ครับถ้ารู้ไมเกรนนะครับ
จะไวขนาดนั้นเลยครับคุณหมอ
ครับสามสามสิบนาทีที่เราปวดหัวอยู่แล้วก็ทานไปเนี่ยเหมือน
ครับ
เหมือนยาวิเศษเลยครับ
ครับ สามสิบนาทีนะคุณผู้ชมครับคือคือรู้ตัวเองเลยว่าอาการดีขึ้นเหมือนยาวิเศษ
ครับ
เพราะฉะนั้นครับคุณหมอคือทุนเดิมของคุณหมอเนี่ยเป็นแพทย์แผนเภสัชกรรมแพทย์แผนไทยนะการแพทย์แผนไทยแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรจีนอยู่แล้วเนี่ยเป็นทุนเดิม
ครับ
พอมาได้ตรงนี้เข้ามาก็เลยทำให้ตัวเองนี่รู้สึกว่าเชื่อมั่นมากขึ้น
ครับ
เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นไม่รู้นะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ตัดสินใจเปิดเป็นศูนย์เปิดเป็น center เลย
เป็น center กำแพงเพชรครับ
นี่คือที่กำแพงเพชรสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับคุณหมอครับ
สถานที่ตั้งอยู่ สองห้าทับหนึ่งหมู่สามตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร
อยู่นครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนั่นคืออยู่ใน
ครับติดติดอยู่กับไปรษณีย์ใหม่
ติดกับไปรษณีย์ใหม่ของจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ ครับฝั่งฝั่งนครชุมนะครับ
ฝั่งนครชุมเปิดบริการทุกวัน
ทุกวันครับ
ทุกวันนะครับ จากหมอนะฮะจากหมอแพทย์แผนไทยนะฮะจากหมอแพทย์แผนโบราณนะครับวันนี้นะครับก็กลายมาเป็นศูนย์เป็น center ของยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมตอนนี้ขายเป็นตัวแทนจำหน่ายไปเลย
เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
นะครับ แล้วอาการปัจจุบันจนถึงวันนี้นะครับตั้งแต่วันวันนู้นจนถึงวันนี้จนถึงปัจจุบันนี่ครับคุณหมออาการของริดสีดวงกับปวดหัวนี่นะฮะเป็นยังไงบ้าง
หายเป็นปกติแล้วครับ
ปกติเลยเหรอ
ปกติแล้วครับ
โอ้โหเหมือนได้ชีวิตใหม่ไหม
ครับผม
เหมือนได้ชีวิตใหม่เลย
ได้ชีวิตใหม่
ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเหมือนกับคุณหมอนะครับวันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผู้ป่วยนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ยจะมีความรู้ในเรื่องอะไรไม่ไม่ไม่ทราบแต่ว่าถ้าวันนี้ท่านเป็นคนหนึ่งเหมือนกับคุณหมอทั้งทั้งที่เป็นผู้ที่ร่ำเรียนมาในเรื่องของแพทย์แผนไทยปรุงยาเองด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับคุณหมอก็บอกว่าตัวเองปรุงเองทำเองแต่มันก็ เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายอยู่ยังไม่หายขาดสักทีแต่วันนี้พอมาดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมแล้วนะฮะตัวเองกลับมาเหมือนกับได้ร่างกายใหม่นะฮะเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ ปวดหัวไม่มีแล้วไมเกรนไม่มีแล้วริดสีดวงไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ถึงกับทำให้ตัวเองได้มาเปิดศูนย์ขยายงานหรือเป็น center ของจังหวัดกำแพงเพชรคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของริดสีดวงแล้วก็ไมเกรน มีปัญหาหนักๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามในเบอร์นี้ได้เลยนะครับวันนี้คุณหมอครับขออนุญาตอีกนิดหนึ่งทิ้งท้ายถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาในเรื่องของไมเกรนแล้วก็ริดสีดวงทวารคุณหมอจะฝากไปถึงคุณผู้ชมที่ฟังรายการชมรายการอยู่ทางบ้านอย่างไรครับ
ผมก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ป่วย และไม่ป่วยนะครับเชิญมา ดื่มหรือมาทานยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมนะครับหรือเข้ามาปรึกษาผมได้โดยตรงที่ center กำแพงเพชรนะครับแล้วผมจะให้ข้อมูลและแนะนำการใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธีนะครับ
ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับรายการของเรารายการเลิฟทีวีนะฮะในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมนะครับเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับเสียดายจริงๆนะฮะวันหน้าคงจะต้องรบกวนคุณหมออีกทีหนึ่งสำหรับช่วงนี้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอครับนะฮะคุณหมอเสริมบุญโฮมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราครับรายการเลิฟทีวีเวลาหมดหมดเวลาจริงๆไว้โอกาสหน้าวันหน้าพบกันใหม่สำหรับช่วงนี้ผมสุพรรณ์ โสนชัยและคุณหมอเสริมบุญโฮมลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ